โลครึ่ง นี่ห้าโลเหลือครึ่งโล
โอ้โห ไม่เป็นไรเราค่ะสูตรสดไม่เอาอะ
ไม่เอาขี้เกียจ
เอาไอเนี้ยโอ้โหความเหนือบเนี่ยโอเคให้เลยสิบคะแนนเต็ม
ต่อยี่สิบไม่ได้เหรอ
<laughs> เดี๋ยวจะทำให้ลูกกินลูกมีอยู่สามสิบ สามสิบคน พม่ามันกิน มันกินมันอร่อยไปหมดนะพม่าน่ะนะตอนแรกหนูก็นึกว่า
นั่นแหละ อ่ะใส่ถั่วงอก
มันกินไม่ได้ นะพม่ามันปฏิเสธทุกอย่าง
เฮ้ยจะกินไปจะกินไม่ได้แล้วกินทั้งหมดเนี่ย
พม่ากินได้หมด
นี่คือผัดหมี่นะคะ เดี๋ยวไปดูพี่พี่เขาผัดนะคะว่าทำไมน่ากินแบบนี้เส้นไม่พันกันเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะเนี่ย ยังไม่ได้เข้าปากอ่ะอร่อยแล้วค่ะ อร่อยแน่นอนนะคะ หน้าตาแบบนี้
จ้าอ่ะเฮ้ยใส่ถั่วงอก ใครจะดูแลล่ะคะ ต้องบอกคนทางโน้นด้วยคนทางกระทะมันไม่มีว่างไม่ได้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะเพราะว่าเดี๋ยวมันอยู่เยอะนะ ไหนอยู่เยอะไปไหนโน่นนะ
ผัดได้อย่างน่ารับประทานมากเลยค่ะคุณผู้ชม เส้นอิ่มน้ำมากเลยค่ะ
ไม่ไม่จะไปอาบน้ำอาบท่าเราห่วงอะไรไม่รู้
อยู่อยู่ด้านนู้นค่ะ
อุ้ยแม่มึง อาบน้ำแล้วก็ให้ดูแลใช่ไหม
<laughs> ปลาสงัด ปลาสงัดปลาสงัดเถิดไปแล้วนะคะ อันนี้คือทำผัดผัดหมี่นะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวขอหยุดคลิปไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ